นี้นะคะ สวยใช่ไหมล่ะ
ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดี
ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรใต้ทะเล ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์หน้าจอได้เลย
สุดยอดไปเลย
เจ้าแห่งเวหา
ได้รางวัลใหญ่แล้ว ปลากระเป้าสยามโชคดีมาถึงแล้ว
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้า อยากลองสายฟ้าของข้าไหมล่ะ
โชคหล่นทับ
เจ้าแห่งเวหา
ลิ้มรสพลังของข้าซะ
ข้า ราชาแห่งทวยเทพ
ส่งสิ่งของบรรณาการของเจ้ามา เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว สายฟ้าฟาด เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ได้รางวัลใหญ่แล้ว
ในที่สุดก็มีคนเล่นเป็นเพื่อนบ้างแล้ว ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ถ้าไม่รีบมาเล่นเวลาจะหมดไม่รู้ด้วยนะ แต่จะทำได้หรือเปล่า
เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว อย่าคิดแย่งถ้วยสมบัติของข้า
พวกเรามีสีและดวงใจมาเล่นกับเขาแล้วนะ ถ้าไม่รีบมาเล่นเวลาจะหมดไม่รู้ด้วยนะ แต่จะทำได้หรือเปล่านะ
เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว
รางวัลโบนัสโชคลาภ
อย่าคิดแย่งถ้วยสมบัติของข้า
ได้รางวัลใหญ่แล้ว
บนโลกใบนี้จะไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ได้รางวัลใหญ่แล้ว
ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าอีกสินะ
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
ปลากระเป้าสยาม โชคดีมาถึงแล้ว
สู้ได้แล้วใช่ไหม
บนโลกใบนี้
ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าจริงๆสินะ
ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป เผ่ารายาจะไม่มีวันสูญสลายแน่นอน
เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้วเงินตกลงมาหมดแล้ว อย่าคิดแย่งถ้วยสมบัติเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
มีใครอยากจะดูการแสดงมายากลของข้าไหม
โชคหล่นทับ
ได้รางวัลใหญ่แล้ว
ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าจริงๆสินะ
อาวุธเทพระเบิด
การของเจ้ามา ข้าจะช่วยให้เจ้าสมหวัง